นะก็สวัสดีนะครับ ผม RockKiller นะครับ วันนี้สอนทำขึ้นโมเดล ขึ้นโมเดลจาก plane นะครับ เป็นโมเดลง่ายๆนะครับ แต่ว่าเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะ ก็เริ่มเลยนะครับ อืมก็สร้าง ฉากมาก่อนนะครับ อ่า plane นะครับ แล้วก็สร้าง ในมุมมุมกล้องนี้ครับ front นะครับ <coughs> ที่สร้างเนี่ยคือจะให้มันเป็น เป็นฉากนะครับ ที่เอารูปใส่ไปแล้วก็เป็นมุม มุมข้าง มุมข้างแล้วก็มุมหน้านะครับ เพื่อจะขึ้นโมเดลนะครับ นี่ผมเตรียมรูปไว้หมดแล้วไว้แล้วนะครับ รูปก็ขนาด สองร้อยคูณสองร้อย นะครับ แล้วก็ตั้ง ไอ้กว้างยาวเนี่ยให้เป็น สองร้อยคูณสองร้อย ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มาสร้างมุมนี้ด้วย เหมือนกันนะครับ สองร้อยคูณสองร้อย แล้วก็ เลื่อนตำแหน่งนะครับ ให้มันเป็นศูนย์ให้หมดนะ อ่ะก็พร้อมแล้ว ทีนี้ก็มาดู ทีนี้จะใส่รูปเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ กด อ่า Material Editor นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ตรง diffuse อ่าตรงนี้ก่อนนะครับ Self Illumination เนี่ยตั้งเป็นร้อยไปนะครับ แล้วก็เปิดรูปขึ้นมา อืม ไหนวะ นี่ครับอ่ะ อันแรกก็เป็นข้างหน้านะ ข้างหน้า แล้วก็ ข้างๆ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ เป็นร้อยด้วย ทีนี้ก็ใส่ไป มุมกล้องหน้า ใส่ปุ๊บ มาแล้วนะครับ แล้วก็เปิดกด เอฟ สาม นะครับ เป็นการเปิดขึ้นมา ข้างๆก็เหมือนกันนะครับ ข้างๆใส่อันนี้ มาแล้วนะ อืม ทีนี้ก็เลื่อนถอยไป ตรงนี้ ทีนี้ก็เลื่อนถอย ไปหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ ก็เริ่มทำเลยนะครับ โอเค วิธีทำนะครับก็ต้องสร้าง plane มาก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบง่ายสุดเลยนะครับ ถือว่า คน หัดทำออก เมาส์จะพังแล้ว คนหัดใหม่ๆก็ทำได้นะเข้าใจง่าย ก็สร้างเสร็จปุ๊บแล้วก็ เราก็ดูตรงนี้นะครับ เราจะให้มันเป็นปากนะครับริมฝีปากบนอย่างนี้ เราก็เลื่อนลงมา ฟืบอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ พอได้ตำแหน่งแล้วเนี่ย ก็ ไปที่ modify นะครับ แล้วก็เปิดลงมา เลือก edit edit poly นะครับ นี้ แล้วก็ เลือกที่ vertex นะครับ ทีนี้เราก็เลื่อน เลื่อน F มุมตรงเนี้ย ให้มาบน มุมปากตรงนี้นะครับอ่าอย่างนี้ ด้านนี้ก็ ประมาณ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ถอยมาหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ ก็มาแล้ว ทีนี้ก็ทำต่อไปนะครับ กด ทีนี้พอเราต้องการจะยืดออกไปนะครับข้างบนข้างๆอย่างนี้ แล้วก็ไปที่ Edge นะครับ เสร็จแล้วก็ กดที่เส้นนี้นะครับ เสร็จแล้วกดชิปค้างไว้แล้วก็เลื่อนออกไปเป็นการ copy นะครับ ปุ๊บอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เลื่อน เสร็จแล้วกลับไปที่ vertex นะครับ แล้วก็ เลื่อนจุดให้ตรงกับ ภาพนะครับ ภาพนี้มันจะเป็นแบบว่า อันนี้ผมไปเอาของเขามาอีกทีนึงนะครับ มันเป็นตัวสอนนะครับ ก็ก็ดีเหมือนกันก็ง่ายดีนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ ใครอยากได้ไปลองทำหัดทำก็บอกนะครับ เดี๋ยวส่งเมลไปให้นะครับ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถอยมาตรงนี้ อันนี้ก็ถอยมานี่ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไวๆยาวๆ ประมาณนี้นะครับ เท่าที่สังเกต ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำไปเรื่อยๆ ลากให้ตรงครับ ทีนี้ อ่าเดี๋ยวก่อนอันนี้อ่าทีนี้ พอเราต้องการจะเชื่อมจุดใช่ไหมครับอันนี้ ต้องการให้อันเนี้ยมันเชื่อมกับนี้ใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่ vertex ครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้ target weld นะครับ แล้วคลิกอันที่ คลิกอันนี้แล้วก็ไปเชื่อมกับอันนี้มันก็จะไปหาอันนี้ครับจึ๊บอย่างนี้อ่าเสร็จแล้ว ก็ทำต่อไปนะครับ มาลากมา เชื่อมกับอันนี้นะครับ อันนี้ก็ตรงประมาณนี้ คลิกเข้ามา เลื่อนให้มันตรงนะทั้งสองภาพค่อยๆมองไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อต่อต่อไป ก็ไม่ยากนะครับ ลองดู เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะเอาให้ดูนะครับ อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับ อย่างรวดเร็ว นี่ ทีนี้ พอเราจะทำให้มันไปอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็กด ที่ไอตัวตัวเนี้ยครับ ตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ modify ก็คลิกไปที่ symmetry อันนี้ นะกด แล้วก็กด flip นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาประมาณ นี้อ่าเต็มแล้วนะครับ ว่าอ้วนพอดีนะครับ ทีนี้มันจะเห็นว่ามันจะ ขรุขระใช่ป่ะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็กดตรง อันนี้นะครับ อ่าต้องปิดก่อนนะอันนี้ เสร็จแล้วก็กด ไปที่ Mesh Smooth นะครับ ตัว M A B L นี่นะครับ ชึบอย่างนี้อ่ะก็ลื่นแล้ว ก็เสร็จนะครับ เป็นตัว กลมๆนี่น่ารักนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นเบื้องต้นครับ เดี๋ยวทำ ขึ้นมาอีกนะครับกะว่าทำตัวอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ มีอะไรก็ ติชมได้นะครับ ลองคอมเมนต์ดูผมก็ไม่รู้ว่าที่สอนไปนี่เข้าใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย เร็วไปหรือว่ารู้เรื่องว่าอะไรเงี้ยครับ ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ